คุณธวัชชัย กิจรัตนกุล ประธานคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมโกษาปานชั้น 2 อาคารลวศรีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 โอกาสนี้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเข้าร่วมการประชุมด้วย โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณารายงานการเงินประจำเดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคม 2568 การพิจารณารายงานผลการตรวจสอบคณะวิทยาการจัดการ ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สำนักงานประสานงานบัณฑิตศึกษา ตามแผนการตรวจสอบภายใน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 การพิจารณากฎบัตรของหน่วยตรวจสอบภายใน ประจำปี พ.ศ. 2569 และการพิจารณากรอบคุณธรรมจริยธรรม ของหน่วยตรวจสอบภายใน ประจำปี พ.ศ. 2569